ครับ สวัสดีครับ ใครชอบทานมันญี่ปุ่น เบนิฮารุกะบ้างครับ ครับ หลังจากผมซื้อมารับประทานนะครับ ผมก็เอานะครับ หัวมันท้ายมันตัด แล้วก็ดูตามเลยนี่ครับ หัวมันท้ายมันตัดแล้วก็ ใส่กระถางมีดินปลูกไว้นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะงอก พองอกเสร็จแล้วเราก็เด็ดเฉพาะที่เป็นนะครับ นี่คือใบที่งอกจากเมื่อกี้นี้นะครับ เราก็เด็ดมาปลูกนะครับ พร้อมรากนะครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 เป็น10 10เลยครับ มันญี่ปุ่นเบนิฮารุกะ โอ้เดินลำบาก <laughs> เชะเชะนี่เบนิฮารุกะนะครับ เดี๋ยวมันก็จะออกหัวให้เรารับประทานต่อไป เบนิฮารุกะ มันญี่ปุ่น มันหวาน เวลาไปซื้อเขาแพงนะกิโลเป็นร้อย ปลูกเองซะเลยครับ